เออคือพี่มีอะไรหรือเปล่า
มีไปดีออกมา เดี๋ยว ดูฮะ
มันเป็นแบบไอเนี่ย อะไรนะ
มันทำหลุดได้ไหม
ได้นะ แต่ต้องต่อด้วยนะ
ฮะ
มันจะไอนี่
น้องมีของเล่นแต่ตัวเก่าเหรอ
ไม่ค่อยมีนะ
น้องมีลูกเด้งด้วย
ลูกเด้งไหนอะ
น้องอีกรถมาเล่นด้วยไหม
รถไหน
นั่นน่ะ
ไม่ได้อันนั้นมันรถไอ้นี่ รถเอาไว้ตั้งโชว์เฉยๆ หนูยังจำได้อยู่เลยว่า
อันนี้พังแล้วใช่ไหม
ใช่มันพังแล้วมันอยู่ตั้งแต่ยุคนู่นยุค18
เดี๋ยวพี่ขอลองก่อนนะ
ได้
น้องมีการบ้านไหม
ไม่มีพี่ ทุกคนพี่ป.3ที่อยู่โรงเรียนวัดใหม่พี่เลนเรามานะทุกคน ฮะอะไรนะพี่
อันนี้น้องใส่ดินสอ
กล่องดินสอหนู เพื่อนเล่นไอเนี่ยไอ pop it ใหญ่ๆเลย แล้วพี่ก็
พี่ก็เคยเจอแต่มันก็มีนะ
หรอ
โอเค น้องอยากวาดรูปไหม
ไม่ อยากวาดพี่
ก็วาด
แป๊บนึงนะพี่หนูขอไปปิดคลิปก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย